BKindStory
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิถีปฏิบัติที่รัชกาลที่ 9 มีพระราชดำรัสชี้แนะแก่พสกนิกรชาวไทย ให้เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต การป้องกันให้รอดพ้นจากวิกฤต และให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ องค์ประกอบปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณลักษณะที่สำคัญดังนี้ ความพอประมาณ หมายถึง มีความพอดีต่อความจำเป็นและเหมาะสมกับฐานะของตนเอง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึง ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการ หลักกฎหมาย ศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม คำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียง 2 ประการดังนี้ เงื่อนไขความรู้ อาศัยความรอบรู้ รอบคอบ และระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้วางแผนและดำเนินการทุกขั้นตอน เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน มีความเพียร มีสติและปัญญา รู้รัก สามัคคี ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ และรู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น การน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จะส่งผลให้การพัฒนาประเทศก้าวหน้าไปอย่างสมดุล มั่นคง และยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทั้งด้านชีวิต เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี อันจะนำไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขรวมกันในสังคมไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BKindStory ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ